ลูกศิษย์ปู่คนที่ชอบนั่งสมาธิสายบุญทั้งหลาย ถ้ามึงอยากหาที่สงบเงียบๆปู่แนะนำนะ ที่คนไม่พลุ้นพล่านไม่วุ่นวาย คือป่าช้านี่แหละเงียบสงบดีทำให้สมาธิมึงดีขึ้นด้วยนะ มึงไม่ต้องกลัวเรื่องผีสางอะไรหรอกนะ มันไม่มีหรอกเองจิตของมึงคิดไปเอง บางคนก็คิดไปเอง แค่เสียงใบบุงใบไม้อะไรก็แกกก็กลัวกันไปเองนะ ไม่ต้องไปกลัว เราเป็นคนดีคิดดีทำดี เราสร้างบุญสร้างกุศล พวกเทพเทวดาเขาจะคุ้มครอง เผลอๆมีผีคอยมาเฝ้ามึงด้วย ดูหลังปู่สิ เห็นไหมยังมีผีมาคอยเฝ้าปู่เลย ไม่ต้องไปกลัวพวกเขาหรอก เราคิดดีทำดี เราทำสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้พวกเขา เขาก็จะคุ้มครองเรานะ ที่ป่าช้าเนี่ยสงบดี ถ้าใครอยากจะทำสมาธิหรือนั่งอยู่ที่เงียบสงบ ไม่มีคนฟุ้งซ่านหรือว่าคนเดินฝักใฝ่ไปมาเสียงคนวุ่นวาย ปู่แนะนำเลยที่ป่าช้านี่แหละเงียบสงบ พอมึงนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดให้เขาหน่อยสถานที่ของเขา เราต้องดูแลสักวันเราก็ต้องมาที่นี่กันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่เงียบสงบดี